สวัสดีครับชาวชิบะเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะครับพอดีว่าวันนี้งานยุ่งฮะ กว่าจะ ลงมาอัดคลิปได้ก็เวลาล่วงเลยฮะ แล้วก็ เดี๋ยวบอกไว้ก่อนเลยว่า วันนี้ยังไม่มีคลิปกาชาครับ ตอนนี้นะ คลิปนี้จะยังไม่มีกาชาในคลิปนี้จะมีแค่อัปเดตกับรีวิวเฉยๆนะครับ กาชาจะ มาวันนี้ตอน5ทุ่มนะครับ เป็น ไลฟ์นะครับ <laughs> ชิบะไลฟ์กาชาตอน5ทุ่มนะครับ พอดีว่าทำไมถึงไลฟ์ปกติไม่เคยทำ จริงๆเมื่อก่อนผมก็เคยไลฟ์กาชาแกนบูอยู่ฮะ แต่ว่า อันเนี้ย พอดีว่าหัวกิวซีมเวลครับ คุณหมีขอครับ เขาชวนเขาบอกว่าเรามา battle กาชากันหน่อยไหมอะไรอย่างงี้ ก็ผัดกันจั่วอะไรประมาณนั้นแหละมั้ง ก็ยังไม่ได้ setting อะไรมากมายฮะ แต่ว่าก็ตกลงไปครับ ว่า จะมาจวดกันตอน5ทุ่มครับ เป็นไลฟ์นะครับ ในช่องของชิบะนี่แหละ ก็เดี๋ยว มาดูกันนะ ประมาณ5ทุ่มนะ <laughs> น่าสนุกดีครับ มันอะไรที่คงจะสนุกไม่น้อยนะครับ ลองดู อาจจะเฮฮาก็ได้ อันนี้มีเซลล์อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูสิ อ่ะ ไหนดูสิ กดไม่ขึ้นอีก อ่ะ ไม่เป็นไร นี่ก็รีบขายจังเลย ให้เวลาน้อยด้วย เดี๋ยวไปดูกาชาก่อนว่าเป็นยังไง โอเค เข้าใจ เข้าใจ อ่ะ มาดูครับ มีอะไรมาบ้าง ตอนนี้ก็มี High Out Reckoning นะครับ แล้วก็อันนี้เหลืออยู่ สำหรับ Level 6 เหลืออีก อาทิตย์สุดท้ายนะ โอเค ไปดูช็อปกันดีกว่า ก่อนที่ไปดูกาชากัน วุ่นวายมากวันนี้ งานผมช่างดูเดือดเหลือเกิน คอนเน็กนานอีก นี่ ก็คือ Global EA Global Face นะครับ ก็จะมีฉาดของตัวเก่าๆมาขายด้วยเหมือนเดิมนะ อันนี้ดูนี้ก่อนก็คือ อันนี้ครับ ฉาดของเอสเตอร์นะครับ ตัวอื่นนี่มีอย่างละหนึ่งปึกเท่านั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็คือ same same นะ เดิมๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อันนี้ แจกวันละ10โอเค เอา ถ้าใครขาดก็ซื้อได้นะครับ ผมมีเยอะมากเลย ไหนดูสิ QR Training อันนี้เหมือนเดิมนะ ไหนดูสิ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ Limit Burst นี่ อันนี้ไม่มีอะไรใหม่เลย ถ้าขาดก็ซื้อได้ครับ ซื้อได้ เหมือนเดิม อันนี้ซื้อทุกรอบไม่ไหวแล้วอาดามันไทย แต่ถ้าฟาร์ม TMR จริงๆก็ได้เยอะอยู่นะ ที่ขาดตอนนี้จะเริ่มเป็นอันนี้แล้วครับผม ช่วงนี้ทำการ์ดเยอะเหลือเกิน อาดามันไทยเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาซื้อกดซื้อไปก่อน ตังก็จะไม่ค่อยมีนี่ฮะ เดี๋ยวจะไม่มีตังค์ซื้อชาร์จเอา แล้วก็อันนี้มาดูกันว่ามีอะไรขายบ้าง อันนี้รายวันนะครับ แต่ว่าดีก็ดีอะมั้ง ได้ชาร์จ60เพศได้ มันได้อันหนึ่งเนาะ มันจะได้ชาร์จ5ตัว 5 อันก็โอเค กิลสไนเปอร์ไม่คุ้มนะครับ อันนี้ อันนี้ 5,000 เพศ ได้3ตั๋ว นี่ ทีนี้เรามาดูอันนี้ ไปดูขายอะไรบ้าง อันนี้ ตั๋ว5ใบกับ 5,000 เพศนะครับ โอเค อันนี้ก็น่าเติมอยู่ อันนี้แหละ อันนี้เป็นของ F6 นะครับ อ๋อ ไอตัวฟีเจอร์ไปอยู่ตรงนู้นนะครับ ให้เวลาซื้อแป๊บเดียว โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่ายังไง ทีนี้เราไปดู Mock Shop กันบ้าง Mock Shop ร่องนี้อยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับGlobal Festival Unit นะครับ อันนี้ เฮ้ย อ๋อ 200 เหรียญเหรอ เลือกได้ เอสเตอร์ ไอบาระ ได้ทุกตัวครับ ได้ทุกตัว นี่นะครับ การันตีอยู่ที่ 200 เหรียญนะครับ ทีนี้ อันนี้แหละ mission card ก็เหมือนกัน mission card ไม่มีอะไร โอเค สำหรับอีเวนต์นี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไป กันว่า จั่วคราวนี้เป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวผมก็จะมาจั่วตอน 5 ทุ่มนะครับ อย่างที่บอก การันตีเหมือนเดิม ก็อันนี้ ก็อันนี้ อันนี้ถ้าเต็มหลอดได้อะไร ดูก่อนนะ มีบอกไหม เต็มหลอดการันตีไหมครับ ไม่ เอาไม่มี อ๋อ ก็คือ การันตี UR ธรรมดา <coughs> แต่ว่า 1 จั่วได้ 10 เหรียญนะครับ ส่วนอันนี้ ไหนดูซิ ทุก step จะได้ อันนี้นะครับ ทุก step จะได้เหรียญ 10 เหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะกดอันนี้ ก่อนนะครับ 9 step เพื่อเอาของนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ขาดเหลืออะไรก็ไปกดตรงนู้นนะครับ ทีนี้ก็จะมี ตรงไหนอีกนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ 5 step การันตี ไออีก10,000เพจ ชิบะจะเอาตังค์จากไหนมากดก็ไม่รู้ นึกไม่ออก อันนี้อะไร อ๋อ 5 เซต 5 UR ไอ้มีการันตีอันนี้หรือเปล่า อันนี้ได้ 80 นะครับ แรนดอม สำหรับคนที่มีหลาย ๆ ตัวแล้วก็ไม่คุ้มนะครับ สำหรับ vision card รอบนี้ ไม่มีการันตีนะ จั่วอันนี้ไปก่อนแล้วกัน ยังไม่จั่วเลย ดาร์คฟีน่านี่น่ากลัวมากๆเลยนะ รอเดี๋ยวถึงตอนนั้นค่อยว่ากัน อันนี้ข้ามไปก่อน สำหรับ เดี๋ยวเรามารีวิวตัวละครกันนะครับ พอหลังจากดูกาชากันเรียบร้อยแล้ว อันนี้ 5 ทุ่มนะ มาเจอกันในไลฟ์นะครับ คืนนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ถ้าเพชรเหลือก็จะไปจั่ว จะไปจั่ว อันนี้นะ จะไปจั่วการ์ดต่อนะครับ แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนละกัน เพชรก็ อันนี้ที่มีอยู่เท่านี้คือไปรีดมาจาก story นะ ยังไม่หมดดีหรอก แต่ว่าใกล้แล้ว <laughs> ผมดองมาเยอะ คือแบบ โอ๊ย เจ็บปวด บอกเลย เรามาดูรีวิวกันดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าจั่วได้ตัวละครยังมีบิงโก เราก็ได้ดาบนะ ดาบนี่เป็นหนึ่งในดาบที่โกงที่สุดในเกมเลยมั้งเนี่ย <laughs> Lightning Attack 30 นะครับ แล้วก็ Slash Resistance Penetration 30 นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ รู้สึกว่าจะโหดกว่า Buster Sword อีกหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูนะ Great Sword Great Sword Great Sword ดู Buster Sword นะ Buster Sword ยังเป็น Slash 15 ใช่ไหม แต่อันนี้คือเจาะเกาะ 30 เลย นะ แรง เรามาดูตัวกันบ้างนะครับ สำหรับตัวก็คือถ้าจะเล่นก็จำเป็นต้องมี Vision Card เหมือนเดิมนะครับ Vision Card นี่ เป็นบวก Attack ทั้งหมด 35% นะครับ แล้วก็ของตัวเองก็คือ Attack เนี่ยของตัวเองนะครับ คือบวก 35% นะครับ แล้วก็บวก HP 10% นะครับ บวก Crit Rate อีกทั้งหมด เท่าไหร่นี่ 15% นะครับ อันนี้ และยังไม่รวมถึง Slash Pen Slash Resistance Pen 35 นะครับ บวก HP อีก แล้วก็บวก Single Target Resistance อีกนะครับ คือต้องมีอะครับ <laughs> บอกไว้เลยว่าต้องมีฮะ สำหรับเอสเซอร์นะครับ เป็น Global EX ตัวใหม่คอน100เนาะ บวก HP 10% บวก Slash Resistance ให้ตัวเอง บวก Pierce Resistance ให้ตัวเองนะครับ อันนี้คือ แล้วก็ HP Attack ทั้งปาร์ตี้ตามเรื่องปกตินะครับ ฟูดกระต่ายนะครับ บวกอะไรบ้าง TMR นะครับ ใส่ได้ทุกอาชีพนะครับ Increase Defense Resistance Debuff นะครับ Debuff Resistance นะครับ100เลยทีเดียว คือจะไม่โดนลบ Defense นะครับ ถ้าใช้อันนี้แล้วก็บวก cri rate 30 3 turn นะครับ นี่ก็ดีไม่ใช่เล่นนะครับ ตัวนางอาจจะเป็นสาย cri คล้ายๆกับคาวหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน มันก็คือไปอยู่กับคาวน่าจะได้ ประมาณนี้ ส่วน job ก็เป็นPrecursor Paladin แล้วก็ Thief นะครับพอมี Thief ก็จะมี Thief รอใช่ไหม Bootstrap นะครับ ในบอร์ดมี Attack 20% แน่นอนว่าเน้นแรงไปเลยนะครับ แพ้ดินชนะน้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะมาฆ่าเซเลสนะ เพราะว่าเป็น physical damage นะครับ ซึ่งตัวเซเลสเองอ่ะเป็น Spirit Tank ใช่ไหมที่กันการโจมตีเวทนะกันการโจมตีของเอเลนาก็ได้กันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้แล้วดูนี่ กันทุกการโจมตี 15% ยกเว้นปืนกับเวทนะครับ ประมาณนี้นะครับ กันชา กันพิษ กัน charm นะครับ โอเค คือตรงนี้โหดมากเลยนะ <laughs> คือตรงนี้โหดมากเลยนะ คือไอ้ less damage นี่มันมาจากไอ้นี่หรือเปล่า ไหนดูสิ ผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันรวมมาจาก Master Ability ยัง ถ้ายังไม่รวมก็คือ25 25เลยนะ มาดูตัวมั่งครับ skill แรกนะ skill แรกนะครับ Main Job range 3ช่อง เสียงมันดังไปไหมเพลง <laughs> พูดมาตั้งนานแล้วเพิ่งแบบรู้ตัวว่ารู้สึกเอ๊ะเสียงมันดังหรือเปล่า <laughs> นี่นะ Bolting Impact 3 ช่องนะครับ พลังโจมตี 126% ลด Attack 43% ใส่ target นะครับ ตีลด Attack นะครับ อันนี้ ถ้าไปเจอทีมเวทแสงของเอเลนาก็อาจจะไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ แต่ปัจจุบันทีม meta แสงมันมีล็อกเข้ามาเกี่ยวใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าฟันโดนล็อก ก็จะได้ผลอยู่นะครับ แต่ก็ถ้าไปเจอสายฟ้าด้วยกันก็แน่นอนว่าได้ผลแน่นอนเนาะ อันนี้ Increase Pierce Strike Missile Resistance 15% ให้ตัวเองนะครับถ้าเกิดอัปเกรดเป็น Storm Guardian นะครับ จะได้เป็น 20% แล้วก็บวก Accuracy ให้ตัวเองอีก 30 นะครับ อันนี้คือถือว่าดีอยู่นะ แม่นนะครับ ปัจจุบันทีมหลบเยอะนะ Bolting Strike นะครับ skill ถัดไปเป็น AOE 9 ช่องข้างหน้านะครับ อันนี้ถือว่าดีอยู่นะ range แบบนี้ Damage 165%เพิ่ม defense ให้ตัวเองนะครับ 3 turn นะครับ 20 นะMagnetic Force ลด Physical Damage 50% 3 ครั้งนะครับ แล้วก็เพิ่ม AOE Resistance นะครับ ให้ally ด้วย อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็จะอึดขึ้นนะครับBolting Strike นะครับ อันถัดไป ลด Single Target Resistance ของศัตรูนะครับ 100 damage 115% ถ้า critical เติม HP 20%นะครับ 20%ของ damage หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ก็ตีก็คือเหมือนตีดูดเลือดนั่นเองนะฮะ แล้วก็ อันนี้ได้อัปเกรดนะครับ บวก 30% hit chance นะครับ ก็คือจะตีแม่นขึ้นด้วยนะครับ เละแต่ตัวนางเองนี่ range ค่อนข้างใกล้นะ ก็คือไม่มี skill ไหนเกิน 3 ช่องเลย มีอันนี้อันสุดท้าย 4 ช่อง แล้วก็ Bolting Strike อันนี้อ๋ออันนี้พูดไปแล้วเนาะStorm Brand นะครับ ก็คือ บวก crit chance 30%แล้วนะครับ แล้วดูดเลือดด้วย อันสุดท้ายนะครับก็คือ Break Physic Barrier นะครับ แล้วก็Increase Debuff Resistance ใส่ตัวเองนะครับ ถ้าเกิด Critical นะครับ ก็คือ damage ลด5% 4 ช่อง อันนี้ก็คือ ถือว่าดีแหละ ถือว่าดีแหละ แต่ว่าตัวนี้ไม่มี การันตีฮิตนะครับ แต่ว่าเป็น damage bruiser ที่ ต่อให้ไม่มีการันตีฮิตแต่ว่ามีความ แม่นยำค่อนข้างสูงนะ ในความคิดผม เพราะว่ามันมี Storm Brand อยู่นะครับบวก 30% hit chance แล้วก็มี ท่ากันตายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดีแล้วก็มีตีดูดเลือด เนื่องจากว่ามีท่ากันตาย มีตีดูดเลือด มีบวก hit chance นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ ไม่ใช่สายหลบแต่ยืนอยู่ยืนทนนะครับ ยืนทน damage ได้ดีแต่ได้แน่นอนว่าเนื่องจาก จากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวนางเองแพ้เวทนะครับถ้าโดนเวทยิงก็จะเจ็บหน่อย ถ้าบิว ปัจจุบัน meta ไปทางสปิริตซะเยอะนะ ก็คือ ก็ตัวนางเองจะเป็น เกี่ยวกับ defense หมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าไปเจอทีมเวทหรือว่าทีมที่เป็นโจมตีเป็น magic อะครับ มันก็จะเจ็บๆหน่อยตัวนี้นะครับ ส่วน skill job ถัดไปนะครับมาดู Paladin ซิ โอเค Paladin มีการตายก็ใช้ Paladin ครับจบ <laughs> ง่ายแค่นั้นนะฮะ คืออันอื่นเราไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเราสนใจแค่ Immortal Spirit นะครับDivine Gaze อันนี้ Taunting Blade จริงๆ Taunting Blade ถามว่าใช้ได้ไหมตอบว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนางเองค่อนข้างอึดนะครับ แต่ว่า ผมไม่ค่อยเชียร์พวก skill อื่นนะ ก็คือถ้าเป็นผมผมก็จะให้ปิดให้หมดนะครับ Blade Bash ก็พอใช้ได้นะ แต่ว่า มันไม่ค่อย stun แล้วมันใช้ AP เยอะนะครับ ก็ Taunting นี่ก็คือ damage เยอะแรงแล้วก็ AOE ด้วยนะครับ แล้วก็ range ดีด้วยนะครับ ก็แต่ว่าใช้ AP เยอะมากนะครับนะถ้านางใช้อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ AP นางหมดเลยนะครับ เพราะเรามาดูกันจริงๆว่าตรงนี้ AP นี่ ค่อนข้างแบบ กินมากเลย ใช้ AP เยอะมาก skill นะครับเป็นตัวที่ใช้ AP เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นกระดิ่งอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จำเป็นนางที่เราจะต้องมีนะ ส่วน Thief อะไรพวกนี้ ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะในความคิดผมนะ ก็คือยังไงเรามี Ignore Fatal Damage และมีความอึดขนาดนี้นะครับ ก็จะช่วยให้การตายได้ค่อนข้างดีนะ ส่วน skill สีเขียวก็ ก็คงต้องอันนี้แหละมั้ง Defense 20 Defense Pen 40 แล้วก็Increase Magic Resistance Decrease นะ ลดก็คือโดนเวทแรงขึ้น 8%นะ แต่ปัจจุบันทีม pure เวทที่ใช้คำว่า Magic Attack นะ คือยิงเวทกลมๆอ่ะ น้อย เจอน้อยนะครับ คือมันจะเป็นการโจมตีอื่นที่เป็นสปิริต ซึ่งไอ้ Magic Resistance อันเนี้ย ไม่ลด ไม่กัน เพราะฉะนั้นตัวที่จะยิงเวทได้เยอะๆ ก็จะมีอย่าง Little Lila แล้วก็ทีมพวกทีมเวทน้ำแข็งแบบใหม่ๆที่มาแบบเป็นตัวเวทจริงๆเลยครับ ซึ่งปัจจุบันใน war ผมไม่ค่อยเห็นนะ ผมไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าใน PVP ก็อีกเรื่องนะครับ ใน class match ก็อีกเรื่องนะโอเค ก็คือใช้อันนี้ได้ครับใช้อันนี้ได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คง move อาจิแหละครับ แน่นอนว่า move อาจินะครับAcquire AP อันนี้เนี่ยได้จากการตี normal นะครับก็เลยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ในความคิดผม เพราะยังไง move agi สำคัญอยู่แล้วฮะ ชิง turn นะครับ แล้วก็เพิ่ม defense แล้วก็กับ increase defense penetration นะครับ ก็จะอันเนี้ยถ้ามาดูกันเลย นางไม่มีสปิริตเลย นางไม่มีอะไรเกี่ยวกับสปิริตเลย เพราะฉะนั้นเคาน์เตอร์วิธีเคาน์เตอร์นางก็คือเอาเวทไปยิงนาง หรือว่าคือถ้ามองเรื่องการจัดทีมอะในรีวิวอะสายฟ้าตอนนี้ก็จะเป็นคุณคนนี้แหละ <laughs> เอสเตอร์คาวแล้วก็เป็นนี่ใช่ไหมเป็นชาร์ลอตใช่ไหมซึ่งชาร์ลอตเป็นกึ่งๆ spirit tank เนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นชาร์ลอตก็พอจะดูดช่วยนางไปได้ระดับหนึ่งละมั้ง แต่ว่านี่คือสายฟ้ายังไม่มี full support heal ใช่ป่ะเออก็เลยไม่มีใครเล่น ถ้าเล่นสายฟ้าจริงๆก็ปัจจุบันอะสายฟ้าถ้าเจอก็จะเป็นคาเฟเดริก้าแล้วก็ชาร์ลอตใช่ไหมส่วนใหญ่ ถ้าไม่งั้นก็คือเป็นสายฟ้าก็คือเป็นWarrior of the Crystal คู่กับไอบาระไปเลยอะไรเงี้ย ก็คือถ้าเป็นสายฟ้าเวทก็อีกเรื่องแรงแรงไปเลยประมาณนี้ประมาณนี้นะในความคิดผมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นตัวนี้นะครับ เอาไปเข้าคู่กับคลาวหรือว่าชาร์ลอตอะไรเงี้ยก็จะดีมากๆนะอนาคตเดี๋ยวจะมีคุณลุงเทพซ่าออรันดูกลับมา ซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่ วันนึงก็คงมีแหละ <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งในทีม slash สายฟ้าฟิสิกส์นะครับอันถัดไปก็จะมีอันนี้ ลด physical damage 45%แล้วมันมีไปเพื่ออะไรวะ คือผมไม่เข้าใจอ่ะ มันทำไมมันต้องออกอันที่เหมือนกันสองอันด้วย คือมัน คือทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะๆเลยอย่างเงี้ยมันเพื่ออะไรในความคิดผมนะ คืออย่างน้อยมันควรจะไม่ซ้ำกันไหม อันนี้ผมไม่เข้าใจในแง่ของ e-design นะ ว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ดีนะ ถ้าโอกาสติด 20% ก็คือตัวนางเองค่อนข้างอึดอยู่แล้วนะครับ อันนี้ได้ all damage นะครับ แล้วเพิ่มอาจินะ จะทำให้นางเคาน์เตอร์ได้เร็วนะครับ อันนี้มันเฉพาะฟิสิกส์นะ ถ้าไปเจอทีมเวท ทีมยิง ตีเป็น magic damage ก็ กันไม่ได้เลยนะครับ ผมก็แนะนำ Quick Action มากกว่านะ ประมาณนี้นะฮะ สำหรับรีวิวของนางเนาะ เอสเปอร์สายฟ้าเหรอครับ เอสเปอร์สายฟ้าของนางตอนนี้ Element Lightning ตึ๊ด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  ไอกาออนนี่ปลด3ดาวยัง ยังปะ ปลดยัง อ๋อปลดแล้วนี่ ไอกาออนก็ปลด3ดาวแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็มี ไหนดูซิ มี Magic Resistance ด้วย นี่เห็นไหม ไอกาออนก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ หรือจะใช้โอดินไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าแมงป่องอยู่ที่คาวอยู่แล้วนี่ใช่ไหม แมงป่องอยู่ที่คาวอยู่แล้วใช่ไหม ถ้าเราเล่นกับคาวอยู่แล้วเพราะนั้น อันนี้มันจะอยู่ที่คาวเนาะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีคาวแล้วมีแมงป่อง ไม่ทาง <laughs> คนมีแมงป่องต้องมีคาว <laughs> ประมาณนั้น อันนี้มันกันมิสแมงป่องนี่คือการ missile แต่ว่าไอกาออนคือกันเวทนะครับ ก็ คนละแบบ หรือว่าจะ เน้นแรงสุดชีพอัพไอ้นี่ไปเลยก็ได้ ใส่โอดินไปเลยก็ได้ เพราะว่าหนึ่งคือข้อดีของโอดินคือว่าอาจิเยอะนะ แล้วมันก็เป็น Man-Eater เนาะ physics slash ง่ายๆ เข้าใจง่าย ไม่ต้องอะไรมากมาย เพราะว่า skill ทั้งหมดของนางเป็น สายฟ้าหมดเลยอยู่แล้วเนาะ ประมาณนี้นะฮะ <laughs> ส่วน TMR ก็ ถ้าให้บิวเหรอ ก็คงต้องบิว HP คู่กับ HP คู่กับ Physics Attack นะครับ แถวหน้าเป็น HP แถว2เป็น Attack ใส่ดาบของนางอัด Slash Attack เข้าไปอัด Attack เปอร์เซ็นต์เข้าไปประมาณนี้แหละ <laughs> ประมาณนี้มั้งอย่าไปคิดมากให้แนะนำก็แนะนำประมาณนี้นะถ้าในคิดความคิดผมนะแต่ถ้าเกิดให้เอาละเอียดก็ ลองดูเองดีกว่า แต่ว่าที่ต้องมีอ่ะเนื่องจากของที่นางให้มาประมาณนี้นะ อาจจะใส่ TMR ของนางเองก็ได้เพราะว่าTMR นางเป็นบวกคีใช่ไหมแต่ว่าผมมองว่านางใช้ AP เยอะนะครับ ถ้าไม่ได้เอากระดิ่งให้คาไปแล้วก็ควรจะหาอะไรที่มันบวก AP ให้นางอยู่ดีครับ มันจะช่วยกันได้นะ นั่นแหละ เพราะว่านางใช้ AP เยอะเหมือนคราวนี้ ประมาณนี้นะฮะ แต่คราวยังโชคดีที่มันมีคีย์ที่เข้าเติม AP ใช่ไหม มันก็อันนั้นอะช่วยให้คาวใช้ AP ได้เยอะ แต่ว่าพอเป็นอันนี้ปุ๊บมันเหมือนจะไม่มีเนาะ ประมาณนั้น ก็กระดิ่งก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนางแหละ แล้วก็ แน่นอนว่าเป็นฝั่งหนึ่งเป็น Attack ฝั่งหนึ่งเป็น HP แน่นอนเนี่ย ทีมสายฟ้านี่ผมอยากเล่นนะ คือผมมี Vision Card ของสาย ฟิสิกส์ทุกใบนะ ก็คือ Scorpion Sentinel ไอกาออน ใบนี้เดี๋ยวต้องหาอยู่แล้วใช่ไหม ใบนี้ใช้ได้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ใบนี้ผมก็มีใช่ไหม ก็คือเป็นใบของสายฟิสิกส์ทั้งหมด ซึ่งมันโอเคสำหรับผมเนี่ย แล้วตัวที่ผมมีก็คือชาร์ลอตที่ตอนนี้ทำเลเวล 99 เสร็จแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะปลดให้เป็นเลเวล 120 ทันที ถ้าจั่วได้ ก็คงเดี๋ยวจะทำปั้นมาคู่กับนาง ชาร์ลอต แล้วก็คาว ก็เนี่ยก็เล่นได้ คาว ชาร์ลอต แล้วก็นาง ก็น่าคิดว่าน่าสนใจ ผมก็เลยตัดสินใจจะจั่วครับ แล้วพอดีว่า คุณหมีขอเขามา ชวนพอดี ก็เลยว่า โอเค ได้ ได้ก็ได้ อะไรประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยว เจอกันตอน 5 ทุ่ม นะ ห้าม มาขิงก่อน ไม่งั้นจะโกรธ <laughs> โอเคนะ เจอกัน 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 บ๊ายบายครับ